สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บพี่นัทสวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้องทู
ครับผมวันนี้มาพบกับทูและพี่นัทที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมนะ
ครับ ครับผม
วันนี้ทูและพี่นัทและกฤษฎากู๊ดคาร์นะนำอะไรมานำเสนอครับพี่นัทวันนี้
ครับ วันนี้นะครับแน่นอนครับผมเรานำรถมาเสนอ นะครับผม อันนี้จะเป็นรถห้าที่นั่งคู่แข่งเขาก็จะเป็นพวก
อ่า
เอช อาร์ วี
ครับผม
นะ เป็น อ่า ซี เอชอาร์
ซี เอ็นอาร์ อ่า
นะอันนี้อีกแบรนด์หนึ่งก็คือเป็นแบรนด์รองแต่คุณภาพเนี่ยผมว่าคุณภาพเขาระดับท็อปนะ คุณภาพของงานตัวนอกเลย Mazda
ใช่ คันนี้ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม
ครับ
ปี สองพันสิบแปด ตัว S
นะ
นะเครื่องยนต์ สองพัน และ
เท่าไหร่น้องทู
หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
หกแสนหกหมื่นเก้าพันบาท ต้องดาวไหม
เครดิตดีฟรีดาว
เครดิตดีฟรีดาวนะครับ ผ่อนเดือนเท่าไหร่
ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
หมื่นสองพันบาท ก็ตกวันละสี่ร้อย
สี่ร้อย
นะ ผ่อนเบาๆวันละสี่ร้อย
ครับผมแล้วเป็นสียอดเป็นสีตัวขายของเขา
ครับ มาด้าต้องสีแดง
ถูกต้อง
นะครับ
มาด้าตรงสีแดงจริงๆนะแล้วต้องแดง
มาด้าต้องสีแดง
แล้วต้องแดงโทนนี้ของเขาเลยนะเป็นสีขายของเขาเลยนะครับอ่ะมาดูที่ส่วนของด้านหน้ากันบ้างมีออปชันอะไรบ้างครับพี่นัท
ใช่ครับ ใช่ ออปชันใช่ไหมครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่นะครับ
ครับผม
อ่า อันนี้น่าจะเป็น แอล อี ดี แล้ว
นะ
นะครับผม เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับที่
กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะ
ใช่ครับ ที่พี่ชอบเนี่ยพี่ชอบสปอตไลท์เขามาก
เฮ้ยโอ้โห
ดวง ดวงนี่เท่าหัวแม่มือนะ
ตอนแรกถูกคิดว่าเฮ้ยสวยงามเลยนะซ่อนซ่อนเข้ารูปได้ดีเลยมะ
แต่สว่างมาก ใช่ แต่สว่างมาก
ครับผม
นะครับผม
สวยงามมีเซ็นเซอร์หน้าหลังมาในส่วนของแม็กกันบ้างครับพี่นัท
ครับผม แม็กอันนี้เป็นล้อจากโรงงานนะครับ เป็น สิบแปด นิ้ว
ครับผม
นะครับผม ยางโตโย่นะครับ
ครับผมไฟเลี้ยวมุมกระจกกันบ้างมาด้านี่จุดเด่น
แบบโฉบเฉี่ยวนะ โค้งเว้าเขาเน้นโค้งเว้านิดนึง
ใช่ ใช่
นะครับผม
อ่าสวยงามนะครับแล้วคันนี้มาพร้อมฟิล์มดำเรียบร้อย
ครับ ฟิล์มดำเรียบร้อยครับถ้าไม่ชอบอยากได้ฟิล์มใสบอกมาครับ
สวยงาม ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวกุญแจ keyless แล้ว
ใช่ครับ เป็น keyless push start แล้วขึ้นรถไม่ต้องหยิบกุญจงกุญแจให้เสียเวลา
นะครับ
เบรกไฟท้าย แอล อี ดี ครบหมดถ้วน ไฟเลี้ยวไฟถอย นะครับ
ด้านหลังนะครับพร้อมใช้เก็บของได้นะ
เก็บของ กว้างๆเบาะพับหกสิบสี่สิบนะครับ
ครับผม
เผื่อวางถุงกงถุงกอล์ฟนะ นะครับ วางว่าวางสองถุงก็วางได้เนี่ยสบายๆนะครับกับ
ขออนุญาตนิดนึงสามารถดันได้ทั้ง คู่ที่สำคัญคันนี้มีกล้องหลัง
ใช่ครับ มีกล้องหลังด้วย
นี่ นิดนึง
นะจ๊ะกล้องถอย
นะมีกล้องถอยนะเห็นไหมสวยงามนะครับสวยงามเออ
ครับ นะครับผม
นะไล่กันที่คอนโซลข้างประตูนะครับนะก็จะมีหุ้มเบาะหนังแดงมาคือเล่นเบาะ
ครับ ตัดสีเลย
คันนี้ ดำแดงเทาทั้งคันทั้งภายนอกและภายใน
ครับ ใช่ นี่ตรงกลางเนี่ยที่ชอบเนี่ย Alcantara
Alcantara นะ
Alcantara หรือเรียกกันบ้านๆก็หนังกลับอะนะครับผม
ครับผม
คอนโซลหน้าเขาก็ ก็เป็นผลิตจากวัสดุที่เป็นพลาสติกโพลียูรีเทนนะครับผม
แต่มีหนังแอบแฝงมานะ
แต่มีหนังแอบแฝงนี่นี่นี่ตัดนิ่มๆ
นี่เห็นไหม
ตัวนี้ที่สำคัญก็มี Idle Start Stop นะครับ
อืม
กดไฟแดงรถดับเอง
ครับผม
นะครับ ปล่อยเบรกเหยียบคันเร่งรถติดเอง
มีโหมดสปอร์ตมาครบเรียบร้อยนะครับตัวนี้
นะครับ ถ้าใครรำคาญก็กดปิดได้นะ แต่มันก็ช่วยเรื่องประหยัดแหละครับ
อ่า
พูดกันตรงๆ
ใช่
นะครับผม แอร์ auto ปรับอุณหภูมิด้านซ้ายนะครับ ซ้ายขวาปรับ auto ได้ เป่าเท้าอะไรพวกนี้เลือก auto ได้เลย
ครับผม
นะ ไม่ต้องคิดมาก วิทยุเครื่องเล่นนะครับไอไดด้านนี้เนาะ
อ่าเดี๋ยวทุบกุญแจให้นิดนึง
ตัวนี้ยังไม่ยังไม่ top สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะยังไม่มีตัวหลับใน เรียกว่าเป็นตัวหลับในนะ ตัวนี้ยังไม่มีนะครับผมแต่ฟังก์ชันทุกอย่างใส่มาครบให้นะครับ จัดมาชุดใหญ่ให้เลย cruise control ด้านนี้นะครับผมแอร์แบ็กน้องทูด้านหลังเป็นไง นั่งสบายไหม
มาส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับนี่เป็นองศาที่พี่นัทเป็นท่านั่งที่พี่นัทเขาจัดเลยนะ
ครับผม ใช่นี่คือคือระยะที่ผมขับ
ครับผม
พูดเลยนี่คือระยะที่ผมขับ
แล้วผมก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับผม
ก็นั่งเสมอตัวกันนะ
ครับไปไหนเลยอ่ะ
และที่สำคัญเบาะดีไซน์ให้มาเหมือนกันทั้งหน้าและหลังนะครับ เป็นเบาะรูนะครับเบาะหนังอาคันทาร่า
ใช่ครับ ครับ
เดินโดยด้ายแดง
ใช่ เนี่ยนั่งจมลงไปเป็นบล็อกเลยป่ะ
สวยงาม
แต่อันนี้ก็ต้องต้องต้องแนะนำนิดนึงนะ
ตัวนี้
เวลานั่งพยายามอย่านั่งหมุนซ้ายหมุนขวานั่งให้ตรงช่อง
ครับผม ครับ อ่ะ
จะรักษากันไว้ได้นาน
อ่าใช่อันนี้เทคนิคเล็กๆน้อย
นะครับผมปีกจะไม่ล้ม นะครับ ปีกจะไม่ล้มไม่เสีย
ๆครับผม ภายนอกสีแดงเงาแดงฉ่ำ
ครับ
ภายในกระโปรงความเดิมจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ
ภายในนะครับน็อตเดิมๆนะครับ ซ้ายขวาเหลือเก็บสภาพอีกนิดหน่อยทำความสะอาดก็จะยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย
อ่ะ พูดง่ายๆแค่ปัดฝุ่นพอคันนี้ อย่าไปทำกันเยอะ ปัดฝุ่นพอสวยแล้ว
ครับ
นะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์หรืออะไหล่เดิมๆกันบ้าง เดี๋ยวพาชี้กันดูที่จุดนะครับ
ครับผม
เดิมนะครับ เดิมนะครับ mark จุดอยู่ครบนะครับ แต่ mark จุดค่อนข้างจะเล็กนิดนึง ถ้าต้องสังเกตนิดนึงว่าจะเห็นว่าเป็น mark จุดเดิม
ครับ
นะ วันนี้ทูและพี่นัทและกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ